ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมรู้สึกเศร้าสลดเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้สูญเสียคุณน้า น้องชายของคุณแม่ อันเป็นที่รัก น้าต๋อย หรือร้อยตำรวจโทประชุมเจริญวาที ในวัย หกสิบแปด ปี โอกาสนี้ผมขอส่งความเสียใจมายังพี่ๆ น้องๆ น้าๆ ทุกคนที่ได้เสียบุคคลอันเป็นที่รัก บุคคลที่มีจิตใจดีและจิตใจบริสุทธิ์ เป็นพี่น้องที่เรารักมั่นสามัคคี เพราะความดีของน้าต๋อย ขอบุญบารมีน้าต๋อยที่ได้สร้างสมมาในชาตินี้ จงเป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้น้าต๋อยของผม ไปสู่สุคติภพ ชาติหน้ามาเป็นน้าเป็นหลานกันใหม่ ชาตินี้คิดถึงน้าต๋อย ขอให้น้าต๋อยไปสู่สุคติครับ